พี่ยังไม่แนะนำเลยว่าแขกรับเชิญคือใคร
ว่าใครเหรอ ฉัน
มึงไม่รู้จักเขาเหรอ
ฉันก็แขกนะ
คุณคือใครครับ
ฉันก็คือเอมี่กลิ่นประทุมค่ะ ทำรายการอะไรก็ไม่รู้ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นน่ะเพื่อให้ตัวเองร้องแล้วมันคือวันที่สามสิบคนเขาไม่ทำงานกันแล้ว
งั้นมันไม่ใช่การทำงานทุกครั้งที่อัดรายการพวกนี้คือมาสนุก
แล้วสนุกไหม
สนุก
ก็ร้อง
สนุกจริง ในหนึ่งปีที่ผ่านมาสาสามีคุณเขาเป็นคนยังไง
มองบนก่อนไปทำงานจริงไม่ได้ทำงานนั่งเล่น
ทำงาน
นั่งเล่นเกม แล้วแบบวันนี้ขี้เกียจไป
ไม่มีอัดรายการอยู่
อ่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง
เล่นเกม
เดือนที่แล้วทำงานแบบห้าวันห้าวัน
แกตัว มึงสิ
ทำงาน
มึงดูตารางมึงเห็นตารางกูป่ะ
ฉันเป็นแขกรับเชิญ
ไอ้เหี้ยพวกนี้กูว่าเหี้ยดิ ทำไมเวลาเมียกูมองกูรู้สึกหนาวๆเลยก็ไม่รู้
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sing with Me ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาพวกมึงอ่ะได้ไหม วันนี้แขกรับเชิญ สี่สิบเจ็ด อี พี กว่าเขาจะมาได้ล่ะ
เธอมาบุกบ้านฉันไม่สบายด้วยหมอห้ามพูดเยอะห้ามร้องเพลงห้ามโดนฝุ่นห้ามดื่มแอลกอฮอล์
แล้ว
ได้ฟังทำทุกอย่าง
<laughs>
พี่ยังไม่แนะนำเลยว่าแขกรับเชิญคือใคร
ว่าใครเหรอ ฉัน
มึงไม่รู้จักเขาเหรอ
ฉันก็แขกนะฉันไม่ได้มาในฐานะแบบภรรยาเธอนะ
คุณคือใครครับ
ฉันก็คือเอมี่กลิ่นประทุมค่ะ
ทำไมมันยากเย็นนักกว่าจะขอคิวคุณมาออกรายการ Sing with Me
ก็ไม่ชอบร้องเพลง
ไม่ชอบร้องเพลงได้ไง
ทำรายการอะไรก็ไม่รู้ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นน่ะเพื่อให้ตัวเองร้องคืออยากร้องเพลงแล้วก็ไปบังคับศิลปินคนอื่นให้มาร้องกับตัวเองอย่างเงี้ย
วันนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรผมจะไม่พูดหยาบกับคุณผมจะไม่แบบว่าพูดไม่ดีอะไรไง
ผม ปกติก็ไม่พูดหยาบนี่
อ่าเนี่ยจริงไหมครับคุณเอมี่ครับที่แบบว่าเนี่ยลงในโซเชียลนู่นเนี่ยกับสามีคุณเนี่ยในหนึ่งปีที่ผ่านมาสาสามีคุณเขาเป็นคนยังไง
อะไรครับ มองบนก่อนเขาก็เป็นคนดีเขาเป็นคนตั้งใจทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเขาก็คือต้องดีทุกอย่าง
อ้าวคุณพูดแบบนี้หมายความว่ากับคนอื่นนี่คือยังไงอะ
เออก็คือตัวเองต้องดูดีก่อนไง
ทำไมเวลาเมียกูมองกูรู้สึกหนาวหนาวไงก็ไม่รู้
นี่วันนี้พี่เกาะออกแบบตั้งแต่รายการต้นรายการแล้วนะ
เหรอ เหรอ
แล้วไม่ได้กอดอกธรรมดากูนั่งพับเพียบเลยนะเนี่ยตอนนี้เมื่อก่อนคุณก็จะพูดว่าสามีดิฉันเป็นคนง่ายๆเป็นคนแข็งแรง
เออ อ่ะแล้วง่ายไหมพี่ซีง่ายไหม
เยี่ยม
<laughs>
ยูบอกว่ายูอ่ะเป็นคนที่แบบเอ้ยไม่มั่นใจในการร้องเพลงยูเล่นละครตอนแรกอ่ะยูก็ร้องเพลงนี่
คือร้องได้แต่แบบเหมือนต้องมีคนร้องด้วยอ่ะแบบ
มีไกด์ตอนนั้นที่ยูร้องเพลงอะไร
ทัพเทวาเล่นกับพี่จอห์นนี่อันโฟเน่
ร้องยังไง
น่าจะให้กูร้องเนี่ย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบแปดสิบเก้าประมาณนั้น
เสียตัวยังตอนนั้น
ยังยังยังกำลังจะ
อุ้ย
เอาเหรอ เป็นไง ยุคเก้าสิบเนี่ยเสียงเนี่ยคือได้เลยนะ
ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉัน จำไม่ได้แล้ว
ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉัน แต่เพราะอะไร ที่กันเราห่างไกล อยากขอให้เธอ
คือร้องได้แต่ว่าแบบไม่ได้มีแบบเทคนิคหรืออะไรอย่างนั้นอะ
มันไม่ต้องการเทคนิคอยู่แล้ว
ก็เวลาเธอร้องแล้วมันกดดันอะเวลาพี่ซีร้องเข้าใจป่ะพี่ซีเขาแบบว้าอะไรของเขาอะแล้วก็แบบจะเก่งอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากร้องด้วย
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เชี่ยเก่งอะไรขนาดนั้น
นี่นั่นนะ นี่ยากมากนะกว่าจะชมผัวได้สักนิดหนึ่งอะเพลงแรก
หลงหลงพี่ซีตอนเขาร้องเพลงเออแบบเวลาเขาขึ้นเวทีอะแต่ลงมาปุ๊บก็คือเหมือนเดิมแต่แต่เวลาอยู่บนเวที
เพลงที่สอง
ก็ประกอบละครอีกแล้วมั้ง
เรื่อง
แดนไม่เซอร์เลยเจอแล้วตอนนั้นอายุ ยี่สิบสามตอนนั้นคบกันยังอะ
ยังไม่ครบผมยังเพิ่งเป็นวุ้นอยู่เลยคุณยังเคยพูดเลยว่าไอเด็กกระโปรงนี่คือใคร
อายุเท่าไหร่วะ อ๋อใช่ใช่
มี skill การเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาก่อนไหม
ยี่สิบไม่รู้ ไม่มีก็คือเขาส่งไปเรียนต้องไปแบบเรียนปอมปอมเชียร์
อืม
โยนตัวต่อตัวหกโมงเช้าต้องไปวิ่งรอบสนามมาซ้อมซ้อมซ้อมเพื่อแปดโมงเราต้องถ่ายก็คือให้ฉันวอร์มร่างกาย
มีแบบโยนตัวต่อตัว
โยนตัว
แล้วมีเขาจับผิดไหมจับสมมติว่าแทนที่
มีแล้วก็ล้มลงมา
มันดังขนาดไหนนะตอนนั้น
ดังกว่าเธอดังกว่าเธอ
อุ้ย
เพลงที่ดังในแดนไม่เซอร์เลยเจอรักเนี่ยมีเพลงอะไร
ก็จะมีเพลงช้าชื่อเฉยๆกับเพลงแดนมิเซอร์เลยเจอรัก
กับ ร้องไงจำได้ปะ
ได้ไม่ได้
จำไม่ได้นะเมลมานี่ มานี่มานี่มานี่
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
แป๊บนึงนะ
นั่นไง
เมล
เนี่ยคนทักอย่างเงี้ยเยอะมาก
แป๊บแป๊บนึงนะออกกล้องไปทับไปปัดแก้มมา เรื่องการร้องเพลงอะถ้าเกิดให้เมลมานั่งร้องเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ของแท้
เพราะกูเคยฟังเมลร้องเพลงแล้ว พ็อป
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮียอะไรนะ
เธอจะต้องชนะ เฮ้ เธอจะต้องไม่แพ้
ชนะ
ตามที่เธอฝัน ต่อให้เกมเป็นยังไง
ร้องได้ปะ
จะดีใจหรือเสียใจ
ต่อต่อต่อ
ลุยเข้าไปให้สุดกำลัง
ไป
เออเอาโอเค
เฮ้ยเก่งว่ะ เธอจะต้องชนะเย้เนี่ย
เอาสิแล้วเอาสิ
มันเป็นแบบปอมปอมเชียร์
ก็เอาที่ไม่เขินอะไรล่ะ
เธอจะต้องชนะ เธอจะต้องไม่แพ้ ชนะตามที่เธ ฝัน ต่อให้เกมเป็นยังไง จะดีใจหรือเสียใจ
แอบหลงเขาอะเรื่องนี้เลย
อย่ามา
อย่ามาอะไรอะ
หลงอะไรกำลังจีบคนอื่นอยู่ตอนนั้น
ไม่ใช่
โอ้ยจริงหรือไม่เธอจีบกี่คนตอนเบญจานั่นน่ะ
โอ้มาถามแบบนี้ใครจะไปนับทันล่ะ สมัยก่อนเนี่ยผมอะดูมิวสิกวิดีโอ อาร์ เอส ใช่ไหมล่ะตอนนั้นพี่มี่เขาเข้าวงการก่อนแล้วเขาก็เล่นมิวสิกวิดีโอไปก็เลยชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเรื่องนี้มันชัดมากแล้วว่าเออชอบว่ะแล้วยิ่งเป็นเพลงคู่กับพี่เขตอะชื่อว่าเฉยๆอ่ะมันเป็นไงตอนที่เขาได้โจทย์มาให้ร้องเพลงนี้คือยังไง
อ่าเออเออ เฉยๆ ก็มันจะมีร้องแบบทั้งทั้งเวอร์ชันแบบของตัวเองด้วยแล้วก็ร้องเออแล้วก็ร้องคู่กับพี่เขตด้วยแล้วตอนนั้นคือชอบพี่เขตมากได้มาเล่นละครคู่กับพี่เขตแล้วก็แบบเขิน
คนเดียว จริงไหมว่าคุณมีรูปของพี่เขตฐานทัพอยู่ด้วย
ใช่อยู่ในตู้เสื้อผ้า
แล้วเคยมีรูปของซีศิวัฒน์ไหม
ซีซีมันยังไม่เกิดตอนนั้นโอ้ยตอนนั้นฉันมีมอสปฏิภาณเขตฐานทัพออยธนา
มีออยธนาด้วยที่ฉันเฉยๆที่ฉันเฉยๆไม่เคยเผยความ
เคยเผยความในใจ
ก็ไม่รู้ว่ารัก
ไม่ถึง
ไม่เคยคิดไว้
ไม่ถึง กว่าจะรู้ตั
กว่าจะ
ว
รู้ตัว ก็มีเธออยู่เต็มหัว
ก็มีเธออยู่ทั้งหัว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วแปลว่าอะไรนะพี่ทุกคนเหรอ
โทษนะ
แต่ที่ฉันเฉย
ที่ฉันเฉยๆไม่เคยเผยความในใจ
ๆไม่เคยเผยความในใจ
คือจริงๆสเปคคุณต้องเป็นยังไง
ก็ชอบหน้าไทยๆเข้มๆฝรั่งก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ตี๋อะไรเงี้ยไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเข้มๆนี่คือยังไงมีเขาไหม
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
ถ้ามีเขาแบบเติ้งเหมือนนะโอเคไหม
เออเนี่ยสเปคเลยนะ
แล้วเป็นไงพอเห็นซีศิวัฒน์แล้วเป็นไง
ก็น่ารักดีก็คือละครเรื่องนี้ที่รับเล่นอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าพระเอกคือซีศิวัฒน์ แล้วก็แบบเราแบบก็เล่นละครกับพระเอกคนเดิมๆมาตลอดแล้วเราก็เลยแบบเอออยากเล่นละครกับพี่ซีศิวัฒน์อะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วพอไปเจอปุ๊บอะไรเงี้ยพี่ซีเขาก็จะแบบ take care เขาก็จะแบบมีมุกปัญญาอ่อนอะไรของเขาอ่ะ เราก็ชอบอะไรเงี้ย
แล้วทำไมไม่บอกเขาอ่ะ
เอาก็ ตอนนั้นมีแฟนด้วย
อ้าว
พอถามว่ามีแฟนเปล่าแล้วเราก็บอกว่าเราก็บอกว่าไม่มี
จริงๆแล้วคือคิดจะคบจริงจังกับนางไหม
ตอนแรกไม่แบบเออคุยเล่นๆไปเรื่อยอะไรเงี้ย
อืม กิ๊กกิ๊กแต่กูจำเหตุการณ์นี้ได้คือในขณะที่เราก็เล่นอ่ะไอตอนนั้นน่ะคือกูก็ยังไม่เปิดเผยนะว่ากูชอบเขาก็จะมีเด็กคนหนึ่งอะมา
อ๋อเหรอ
เออแล้วกูอ่ะเล่นกับเด็กแล้วก็เล่นมุกเล่นอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่เล่นเล่นเล่นอยู่อ่ะคือกูรู้สึกว่ามันมีดวงตาคู่หนึ่งอ่ะ ที่มันคอยจับความเคลื่อนไหวเราอยู่ตลอดเวลานึกออกปะพอกูหันไปปุ๊บอ่ะ คือเป็นอีเนี่ย นั่งมองกู งานในวงการบันเทิงเนี่ยคือทำมา กี่อย่างละ
มีอย่าง
คุยเหมือนคนเมาเลยเอาแบบให้มันตอบให้มันมีอย่างนี้
ก็พิธีกรเขาก็จะถามอะไรที่เป็นแบบมากกว่านี้ไม่ใช่พิธีกรที่ดีเขาไม่ทำกันแบบนี้
แล้วทำอะไรมาบ้าง
มีอะไรบ้างอะ
ก็เหมือนนักร้องนางแบบอะไรอย่างเงี้ยเล่นละครอ่ะ
ก็เออก็นักแสดงร้องเพลงตามละครแล้วก็เดินแบบยังไม่เคยเล่นหนัง
อืมไม่เคยเล่นหนัง
มีอะไรอีกเป็นดีเจภาคการ์ตูน
อืมชอบอะไรมากสุด
แสดง
แล้วเป็นนางแบบอ่ะชอบไหม
ไม่ชอบเลยเตี้ยมากเลยไม่ชอบมากเลยแล้วต้อง
อุ้ยอย่าพูดดิเจ็บ
<laughs> มันต้องทำหน้าจิกๆแล้วแบบไม่ชอบอ่ะ
มันมีวิธีการทำหน้าจิกนะ
ทำยังไง
อ่ะก็เนี่ยมองเรามองกล้องยิ้มแบบปากยิ้มอย่างเดียวแต่ตาห้ามยิ้มยิ้มเลิกคิ้วขึ้น แล้วหุบยิ้มเออ <laughs> มึงเคยเห็นเมียกูถ่ายเพย์บอยปะ มึงดูเมียกูอ่ะนี่ ให้ดูเลย เป็นไงเมียถามยิ่งเดือดไหมอย่างงี้เออพี่ก็ไม่เคยเห็นนานแล้วไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย
พอ ไม่แต่ถ้าถ่ายแบบแบบยิ้มอะไรอย่างเงี้ยได้แบบสดใสแต่ถ้าอะไรที่ต้องเซ็กซี่หรือแบบอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ไม่ชอบไม่ใช่ทางเออแบบรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ทาง ตอนนี้ Sing With Me เรา อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วจริงๆ
ก็ยังทำมาเนาะ
ขอสปอนเซอร์ด้วย
เอา
ยังไม่มีสปอนเซอร์เลยที่ทำมาเนี่ย
ไม่เคยมีเลยสักครั้งเดียว ไม่เคยมีเลยไม่เคยมีเลยสักครั้งเดียว
แต่ แล้วทำไมต้องอยากทำเองทำไมต้องอยากออกค่าค่าลิขสิทธิ์เองออกเงินเองโดยที่ไม่มีสปอนเซอร์เลยทำไมถึงอยาก
ก็เพราะว่ามันไม่งั้นเราไม่เติบโตไงเรารู้สึกว่า
ก็เลยอยากเสียเงินเยอะๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นเราก็สามารถหารายได้ทางอื่นน่ะมา support ได้อะไรเงี้ยคือเราก็ทำงานอยู่แล้วไงมันไม่จำเป็นต้องทำรายการเพื่อให้ได้เงิน
อ๋อ แต่ถือว่าเป็นรายการที่ดีคนเขาก็พูดถึงเยอะเนาะ
อ่ะก็ขอบคุณเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆเนี่ย อี พี เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยผมหาแขกรับเชิญไม่ได้แล้วก็
เนี่ยมันเป็นพิธีกรที่ไม่ดีอ่ะ
วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าคือขอบคุณในฐานะที่เราก็เป็นช่อง AmyC Channel ขอบคุณที่ support เรานึกออกไหมเพราะมันก็เป็นความตั้งใจแหละ
แต่พี่ซีเขาตั้งใจทำรายการนี้มากๆเพลงเขาก็จะตั้งใจเขาก็จะแบบเลือกแล้วก็ซ้อม
อืม
ก็เห็นความตั้งใจ ชม
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราจะทำเพลงต่อไปเนี่ยยูจะโอเคไหม
อีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใครนะที่จะให้ให้แต่งอ่ะ
นี่ไงบอสมันแต่งได้อยู่
อ๋อเหรอได้แล้วเหรอ
ก็อยากให้เธอรู้วันนี้ I need you in my life เปิดใจให้ฉันคนนี้ Just wanna be with you tonight แค่โอกาสได้บอกรักเธอ ฉันอยากให้เธอเป็นคนสุดท้าย in my life
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เพลงนี้รู้ไหมว่า เนื้อหามันมาจากไหนรู้ป่ะเนื้อหามาจากคุณนั่นแหละ คือถ้าฟังดีๆเนี่ยไอ้เพลงมันยังไม่เสร็จนะคือมาว่าเก็บทุกเรื่องราวที่มีต่อเธอแต่ก็เพ้อพูดบอกเธอไปแต่ถ้าเธอรู้ว่าฉันคิดอะไร เธอก็อาจจะหายก็คือส่งเมสเสจหาเมียบอกว่าคืนนี้กลับบ้านมาปั๊มปั๊มกันนะ แต่เวลาเมียรู้ทีไรอะเมียก็จะกลับบ้านดึกอะไรเงี้ยก็แค่จะบอกว่าเออไอเดียทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอีพี่มี่นี่แหละเดี๋ยวจะมีเพลงนี้แล้วก็มี เอ็ม วี ออกมาแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัดเลยแต่ว่าเพลงคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละอ่ะงั้นพี่มี่บอกหน่อยแล้วกันสำหรับ Sing with Me ในฐานะที่ก็เป็น เจ้าของบริษัทด้วย
ฝากรายการ Sing with Me นะคะก็เป็นรายการที่พี่ซีตั้งใจเพลงต่างๆก็จะแบบออกมาค่อนข้างที่จะแบบมันเป็นจังหวะใหม่ด้วยปะเวลาที่เวลาอยู่ร้องอ่ะ
บ้างบ้างใช่ใช่
เออแบบเขาก็พยายามที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ให้ถูกใจกับทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพี่ซีเขาก็จะอ่านแล้วเขาก็จะเก็บมาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ยังก็ฝาก
อืม
Sing with Me แล้วก็รายการต่อไปเรื่อยๆนะคะของของเราสองคน
โอเคแล้วเดี๋ยวรอนะปีหน้าไปปีนี้แหละอันนี้น่าจะออนมาวันที่เก้าเนี่ยเดี๋ยวจะ
ค่ะ เออปีนี้ก็จะมีอะไรใหม่ๆมา
เออให้ให้ชมกันงั้นวันนี้ไหนๆก็มาแล้วร้องเพลงด้วยกันหน่อยนะ
<coughs>
แต่ไม่ต้องกังวลว่าเสียงพี่มี่เขาเป็นเส้นเสียงอักเสบเออก็เดี๋ยวจะให้น้องพลอยพอดีน้องพลอยมาก็เดี๋ยวให้น้องพลอยช่วยร้อง
ให้พี่พลอยช่วย
วันนี้จะร้องเพลงอะไร
If I Ain't Got You
ทำไมต้องเป็นเพลงนี้เพราะอะไร
คือชอบเพลงนี้มากทุกทีเวลาเมาก็ชอบร้องเพลงนี้
แบบชอบเลยเหรอ
ชอบแบบโอ้ยอยู่ในห้องน้ำแล้วแบบเหมือนตัวเองร้องเพราะมากอะไรเงี้ย
เออ
แล้วไปอัดอะไรเงี้ยแล้วพอตื่นมาแบบคิดว่าตัวเองเพราะแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเมื่อกี้ก่อนจะอัดรายการเนี่ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
หงุดหงิดพี่ซีอ่ะคือปกติลำพังเสียงเส้นเสียงไม่อักเสบก็มันก็ร้องถึงยากอยู่แล้ว
อืม
ก็จะให้ร้องอยู่นั่นแหละก็บอกว่าวันนี้ไม่พร้อมไม่พร้อมแล้วมันคือวันที่สามสิบคนเขาไม่ทำงานกันแล้ว
อืม งั้นมันไม่ใช่การทำงานทุกครั้งที่อัดรายการพวกนี้คือมาสนุก
แล้วสนุกไหม
สนุก
ก็ร้อง
สนุก สนุกจริง นี่วันนี้แปลกมากเลยอุตส่าห์เปิดโอกาสให้เมาส์ผัวนี่แปลกมากเวลาพอถามให้เมาส์นี่ก็ไม่เมาส์แต่เวลาคนอื่นถามชอบเมาส์จังเลยเพราะอะไรอ่ะ
เออ แบบคนอื่นอะเวลาเราไปออกรายการคนอื่นพิธีกรเขาก็จะถามไง
อ่า
ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ให้เรานึกแล้วแบบด่าอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ไม่ให้นึกด่าก็เนี่ยถึงบอกไงว่าเอาเอาสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติว่าเมาส์ผัวก่อนจะก่อนจะไปร้องเพลงกันเนี่ย
เยอะอะแบบจะต้องอันนั้นจะต้องอันนี้อะไรอย่างเงี้ยจะต้องเป็นไปตามนั้น
อ้าวแต่ทุกครั้งเวลาออกไปสมมติว่าจะอยู่กับยูเวลาออกไปกินข้าวอะไรยังไงก็ตามยูนี่
ออกไปกินข้าวล่าสุดเมื่อไหร่ ถ้าพี่ไม่อยากกินอะไรสักอย่างอ่ะคือไม่ได้กินนะต้องกินตามที่เขาอยากกินวันนี้เขาอยากกินโอมากาเสะก็ต้องกินโอมากาเสะอย่างเช่นอยากกินแบบก๋วยเตี๋ยวไม่เอาไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะ แบบคิดวันนี้อยากกินส้มตำไม่เอาไม่ชอบกินส้มตำ
ไม่ใครพูดว่าไม่ก็ชอบกินส้มตำ
เธอ ไม่อยากกินส้มตำมันเผ็ดอะปวดท้อง
นี่
หรือแบบวันนี้ อยากจะแบบตัดผมก็ต้องไปตัดผมแต่ถ้าฉันวันนี้อยากจะตัดผมเธอก็อยู่บ้านไงฉันก็ต้องไปทำของฉัน
ไปทำผมกับยูเมื่อวานทำผมกี่ชั่วโมง
เออ สามสาม
ที่บ้านเคยบ่นหรือว่าเคยไปสร้างวีรกรรมอะไรกับที่บ้านพี่มี่บ้างไหม
ครอบครัวเหรอเขาก็จะมีแบบว่าไม่มาบ้างอะไรของเขาอ่ะแล้วครอบครัวก็แบบเอาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไปทำงานจริงไม่ได้ทำงานนั่งเล่น
ใช่ใช่
ทำงาน
นั่งเล่นเกม แล้วแบบวันนี้ขี้เกียจไป
ไม่มีอัดรายการอยู่
อ่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง
เล่นเกม
ไออัดรายการจริงๆถ้าเป็นงาน
มึงอ่านทุกวันเหรอ
อัดทุกวันดูคิวไหมล่ะ
ดูรู้เดือนที่แล้วทำงานแบบห้าวัน
แกตัว พอมึงสิ
ทำงาน
มึงดูตารางมึงเห็นตารางกูป่ะ
ฉันเป็นแขกรับเชิญ
ไอ้เหี้ยพวกนี้กูว่าเหี้ยดิ ถ้าแดดดูนะบอกเลยว่าพระ
ชิว ไม่ได้แดกคนเดียวทุกคนเลย
ไม่พลาดงานแบบวันเกิดอะไรเงี้ยปกติของงานแดดไม่เคยพลาดยกเว้นถ่ายรายการจริงๆใช่เหี้ยอะไรก็เมื่อกี้มึงพูดคนละเรื่องเลย
เอออันนั้นใช่แต่บางอันไง นี่ว่างไปงานแต่งงานเจเจเปล่า
ไปไปอันนี้กันแน่กันแหน่แล้ว
อ๋อ แบบอย่างล่าสุดไปราชบุรีอะไรเงี้ยอยู่ดีๆว่างเอาไปกินเหล้ากับเพื่อนว่าง
คือมันเป็นช่วงว่างพอดีอ้าว
ไม่ตอนแรกก็จะอัดรายการวันที่ยี่สิบเจ็ดจะอัด
ใช่ใช่ใช่แล้วพี่เลื่อน
Sing with Me แล้วเลื่อนอ่ะทำไมเลื่อนได้เพราะตัวเองจะไปกินเหล้ากับเพื่อนที่ราชบุรี อ่ะเลื่อนได้
มันเป็นเพราะว่ามัน
แล้วตอนแรกจะอัดอันเนี้ยวันที่ยี่สิบเก้าตอนแรกเนี้ยจะอัดยี่สิบเก้าใช่ไหมแต่ตัวเองกินเหล้าถึงวันที่ยี่สิบแปดตัวเองก็คือจะไม่ได้ตัวเองก็คือได้สามสิบได้ก็เลยอัดสามสิบแต่เมียเป็นไซนัสอัดไม่ได้ไม่เป็นไรต้องอัด ถูกไหม ถูก
ไปร้องเพลงเลยดีกว่า
ให้เมาส์อีกไหมอะไรไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
ได้แล้วนะ บ่าไม่ไม่พูดไม่พูดก็ใช้เทปสำหรับยูโดยเฉพาะเลย
เออ
เออก็
ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
ไม่ต้องพูดอะไรก็เนี่ยตามนี้แหละก็ยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ Sing with Me
ทำไม หน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร ก็ Sing with Me แหละก็ยังไงฝากติดตามด้วยเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะมีแขกรับเชิญต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอให้พี่มี่เส้นเสียง ดีกว่านี้
แล้วมาอีกเหรอได้
แต่คราวนี้จะแบบร้องจริงจังเลยอันนี้เป็นแบบ
อืม
live session ก็ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงก็จริงๆเป็นเทปขอบคุณพวกเราน้องๆทีมงานทุกคนขอบคุณทุกแรงสนับสนุนก็ยังไงก็สนับสนุนต่อไปนะครับถือว่าสวัสดีปีใหม่ ไปในตัวแล้วกันนะครับมาร้องเพลงกัน
Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define Within, I've been there before. That life's a so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people surf on the fountain, promise it forever young. Some people need three dozen roses, and that's the only way you prove you love them. Listen, baby, in the world on a silver platter, and what good would it be? With no one to share, with no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you.
Sing with me. <laughs>